ทำเมนูนี้ที่ไรจะบอกว่ากินข้าวเกือบหมดหม้อทุกทีเลยค่ะ เมนูวันนี้ของมินรับรองว่าถูกใจคนชอบกินผักแน่ๆค่ะ ก่อนอื่นเลยจะหั่นมะเขือเปราะแช่ด้วยน้ำเกลือ ตามด้วยหน่อไม้ถั่วฝักยาวพริกชี้ฟ้าและพริกหยวก จัดเตรียมเครื่องทุกอย่างให้เรียบร้อย และเดี๋ยวเราจะไปทำเมนูหลนปลาร้าใส่ปลานิลกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะตั้งเตาเสร็จแล้วมิ้นจะใส่เป็นกะทิลงไปค่ะ และตามด้วยน้ำปลาร้าหอมๆใส่ลงไปได้เลย หลังจากนั้นมิ้นจะเติมเกลือสักเล็กน้อย แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากัน รอจนกะทิเดือดนะคะ ค่อยใส่เนื้อปลาลงไป พอต้มไปได้สักพักมิ้นจะใส่ผักสุกยากอย่างมะเขือเปราะและหน่อไม้ลงไปก่อน หลังจากนั้นนะคะ มิ้นจะเริ่มปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก หรือถ้าใครอยากเพิ่มน้ำตาลหรือน้ำปลาก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มิ้นจะใส่เป็นถั่วฝักยาวพริกหยวกและพริกชี้ฟ้าที่หั่นไว้ และตามด้วยกระชายซอยหอมแดงซอยข่าซอยตะไคร้ซอยและใบมะกรูด ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ความเผ็ดอย่างพริกกะเหรี่ยง เมนูนี้สำหรับมินต้องเน้นสมุนไพรและผักเยอะๆ และส่วนตัวมินชอบทานผักแบบกรอบๆหน่อยค่ะ ส่วนใครชอบทานผักแบบนุ่มๆ ก็สามารถเคี่ยวต่อจนผักนุ่มเปื่อยได้เลยนะคะ เมนูหลนของมินในวันนี้กะทิหอมสวยและก็ไม่แตกมัน พอมินใช้เตาแก๊ส Lucky Flame ที่ควบคุมแก๊สได้ดี และที่สำคัญใช้งานได้สะดวกทำความสะอาดง่าย และอย่าลืมนะคะ ใครที่ชอบทานผักห้ามพลาดเมนูหลนปลาร้าใส่ปลานิลเลยค่ะ